โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Builder ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ วันนี้เราก็มาแปลกตากันหน่อยนะครับ กับงาน moshowtoys นะครับ Takeda Shingen หนึ่งต่อร้อยนะครับ หน้ากล่องพิเศษแบบบลิบลินะครับ อันนี้ก็สั่งมากับร้านไอ Supreme นะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ ซื้อมาเองเลยนะครับ เกิดจากการที่ มีความสงสัยสองอย่างด้วยกันนะครับ ความอยากสองอย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง อยากลองเล่นงานจีนนะครับ แล้วก็สอง อยากลอง Metal Build นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยราคาดีมากๆ รีวิวหลายๆคนดีมากๆเลยครับ ก็เลยอยากลองดู ทีนี้ ที่ร้านแจ้งว่าตอนนี้มันมีหน้ากล่องแบบพิเศษมานะครับ บวกตังอีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ของเลยนะครับ ผมก็เลยบวกตังไปเลย จริงๆกล่องเนี่ยผมเฉยๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายเก็บกล่อง อ่า จริงๆหน้ากล่องเขาจะแบบดุดันกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบลายพิเศษนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆดูกันว่าลายเป็นยังไง อ่ะ ไม่แน่ใจว่า ได้ของกันหรือยังนะครับ ปึ๊บ มานี่ ข้างกล่องนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร อ่า หลายๆคนเขารีวิวตัวกันไปแล้วนะครับ อันนี้ผมมารีวิวกล่องด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ เออ ไอ ไอความที่ทำให้ผมอยากได้อีกอย่างก็คือการได้ลุ้น ของสุ่มมันนี่แหละ โอ้โห ตกได้เต็มๆเลยนะครับ มีสติกเกอร์ที่มีแปะนะครับ โอเคครับผมแกะกล่องกันแล้วนะครับ ตืด เดี๋ยวมาดูกัน สดๆร้อนๆ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราก็จะได้ ซองสีส้มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ดูหุ่นกันก่อนไหม หรือว่าจะสุ่มกันดูดี กล่องแรกนะครับ จะเป็นหุ่น ห่อมาดูดีทีเดียว แล้วก็อุ๊ย นี่ Mystery Box น่าจะเป็นพวกไอเทมสุ่ม อันนี้ก็จะเป็น กล่อง ฐานแล้วก็พวกอาวุธอาวุธนะครับ มา ฟืบฟ้าบ หมดแล้วซองไม่มีอะไรละ Warranty sheet ก็น่าจะเป็นใบประกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติเรา เอ่อมีปัญหาอะไรก็ไอ้นี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการเล่นนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง รู้สึกจะเหมือนของเวอร์ชันปกตินะ เป็นภาษาจีนแต่ว่าก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม มาทีนี้ถึงไฮไลท์ในสิ่งที่ผม สนใจไอ้เจ้าตัวนี้มาที่สุดละ อยากได้ การ์ดกับเขาบ้างอะ <laughs> อยากได้หนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ของสุ่มเราจะได้อะไร เฮ้ย ผมจะไม่จับนะ ผมจะไม่จับข้างใน เชี่ย แต่มันเป็นไอ้นี่แล้วอะแสดงว่าผมไม่ได้ไอ้นี่แล้วหนึ่ง ไม่น่าจะได้การ์ด แน่ๆล่ะ คิดว่านะ มันพองๆอะ ไม่ใช่ดาบ ไม่ใช่ดาบแล้ว แต่ไปจับนะ พยายามจะไม่จับ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นพร้อมกันครับเพื่อนๆกองซุ่มกองซุ่ม ได้มาเป็นอะไร ค่อยๆค่อยๆ อะไรวะเนี่ย เอฟเฟกต์เหรอ <laughs> ที่เขาบอกว่า เอฟเฟกต์ขวานเหรอ <laughs> หมดแล้วอ่ะ เฮ้ย มันมีการ์ดอะ ค่อยๆลุ้น ค่อยๆลุ้น ขอให้เป็นการ์ด อะไรวะ เออน่าจะเกลือปะ เกลือไหม โอเค การ์ดเกลือ ไม่มีอะไรละ การ์ดได้เป็นอันนี้มา เอฟเฟกต์ขวาน นะครับ เห็นบางคนเขาจะได้ดาบได้อะไร ผมอยากได้หัวมันอะเออ ช่างมัน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเล่นอะไรยังไงนะครับ มา เดี๋ยวเราหยิบหุ่นมารีวิวกันต่อเลย หลังจากที่เกลือกันไปแล้วนะครับ ไอเทมโคตรเกลือเลย นี่เป็นงาน สำเร็จตัวแรกของผมนะครับ ก็จะ เกร็งๆหน่อย ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีแพ็คดาบ แพ็คไหล ให้ อ่า เป็นตัวดาบเป็นพลาสติกนะ ตรงนี้จะเป็น ชิ้นส่วนไหล ปึ๊บก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน เอามาให้ดูก่อน ให้ดู detail กันชัดๆเลยครับ นี่งานละเอียดเนี่ย ใช้ได้เลย เหมาะกับ วัยอย่างผมมากวัยที่ไม่มีเวลา นะครับแต่เสียอย่างเดียวผมว่าผมไม่รู้จะถ้าถ้าอยากทำสีผมไม่แน่ใจนะถ้าใครมี ประสบการณ์การทำสีพวกแนวงานสำเร็จสอนผมด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกับพวก gunpla หรือเปล่านะครับ มาหยิบตัวมาเล่นได้เวลาแล้วเย่เย่ ข้อดีคือเล่นได้เลยอุ๊ยมีน้ำหนักมีน้ำหนักเฮ้ย นี่แหละงาน เรียกว่าอะไรนะ หุ่นสำเร็จตัวแรกของผม โอเคอันนี้ฝากถามเพื่อนๆที่เคยเล่นพวก Metal Build หน่อยนะว่างานมันมันคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับ แว็บแรกที่จับคือเอ้ยโหมันเป็นมีน้ำหนักกันเนี่ย อ๋อมีกันชื้นมาให้ นะครับ กันชื้น ตรงหัวก็ ห่อพลาสติกมาอย่างดี อ๋อน่าจะเป็นโครงเหล็กแหละดูแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตซูม อืมโครงเหล็กเลยครับ โอเคครับผมก็แกะเจ้าพวกฟองน้ำออกหมดแล้วคราวนี้ก็ใส่ บ่านะครับ โอเคครับผมก็ ลองมาขยับเล่นกันดูนะครับโอ้อันนี้เป็นความแปลกใหม่ใน การเล่นของผมเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่จับงานสำเร็จนะครับ ก็ยังไม่ชินกับการจับขยับเล่นท่าอะไรนะเพราะว่า เอ่อ แต่ว่างานเนี่ยโอ้โหผมว่ามัน มัน มันหนึบหนับดีนะมันมันกล้าเล่นกล้าจับมากกว่า พวกงานพลาสติกที่เราต่ออีกนะเออ แต่ที่ที่แบบรู้สึกแปลกสุดก็น่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักนี่แหละครับก็ฝาก เพื่อนๆที่เคยเล่นพวก Metal Build บอกหน่อยนะครับว่าตัวเนี้ยมันมันใกล้เคียงไหมนะครับแต่โดยส่วนตัว สำหรับครั้งแรกในการเล่นเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้ผมว่ามันเฮ้ยมันสวยนะสมราคาเลยอ่ะดีเลยอย่าเรียกว่าสมดีกว่าเรียกว่าคุ้มดีกว่าถ้าราคานี้นะ อ่าประมาณพันกลางๆ พันพันหกพันเจ็ดเนี่ยสวยเลยพันแปดอ่ะไม่ให้เกินนี้ คุ้มโคตรๆนะครับ โอเคครับผมก็ เป็นการรีวิวหุ่น ประกอบสำเร็จครั้งแรกนะครับ ก็บอกเลยว่า มือสั่นประทับใจมากๆเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับเพราะว่าไม่เคยเล่นงานลักษณะนี้เลยไม่เคยจับมาก่อนนะครับก็ตอนแรกซื้อมันมันมันไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะเพราะว่า เอ่อส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ได้หยิบหุ่นมาเล่นอะไรมากมายอยู่แล้วถ้าไม่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ถ่ายรูปเนาะ ก็ มาทีนี้มา รีวิวในส่วนที่ชอบกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเป็นพวกข้อต่อจุดขยับผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะ มีช่องอื่น เอ่อรีวิวให้ดูกันบ้างแล้ว เดี๋ยวผมก็ให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ทีนี้มามาจุดแรกนะครับ แม่เหล็ก ที่อันนี้เป็นเป็นจุดขายเลยนะ ผมเคยดูช่องคุณทอยทริกเนี่ยเขาดึงขึ้นมาบอกว่าแม่เหล็กมันดูดแรงมากนะครับ แต่พอผมได้มา เอ๊ะทำไมมัน มันดูดไม่แรงเหมือนเขา อาวุธนะครับ ก็จะมี ดาบสั้นและยาว อ่า สองอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขวาน ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ ผมเคยเห็นของหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองมัน มันถอดหัวเปลี่ยนได้นู่นนี่นั่น นะ น้ำหนักก็โอเคเลย สูงกว่าหัวทาเคดะอีกนะครับ คล้ายๆเออนึกถึงแจ็คสูตรเลย อันนี้ของสุ่มเกลือที่ได้มาครับ เดี๋ยวเอาไปเพ้นสีลองเล่นดูแล้ว ลองเล่นดูแล้วไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ แล้วก็อันนี้ปลอกดาบพร้อมที่เก็บนะครับ เขาจะมีที่เก็บหลายแบบ จะติดตรงเอว จะติดข้างหลัง ได้หมดนะครับ โอเคครับผมก็มากันที่ ระบบ ไฟนะครับ ขออนุญาตแกะสักแป๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็เท่าที่อ่านคู่มือมานะครับ เขาบอกให้ใช้เป็นถ่าน เอ จี หนึ่ง นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมหาละในเซเว่นบ้านเราไม่มีนะ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ระบบแม่เหล็กในการเปิดปิดนะครับ นี่แม่เหล็กก็ใช้อันที่เป็นป้ายชื่อทาเคดะมาก็ได้ครับ เปิดปิดตรงนี้นะฮะ ก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะลองเล่นแบบไฟนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อถ่านมาด้วยเพราะว่า อาจจะต้องสั่งในพวกแอป Shopee Lazada นะครับ เป็นถ่าน เอ จี หนึ่ง นะ ลอง search ดูปึ๊บ ใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับสำหรับด้านหลัง โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอรีวิวในส่วนของดีไซน์กับสีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอ่อเรื่องจุดขยับเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลละ มัน ขยับได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เล่นกันเพลินมือมากๆ ถ้าเทียบกับพวกงานประกอบนะครับ แหมยังประทับใจน้ำหนักจริงๆ อ่ะ มาดูชุดสีกันก่อนนะครับ อันนี้ในส่วนของโครงเหล็กนะครับ จะเป็นสี gunmetal นะครับ ก็ดูดีทีเดียว เท่าที่ดูนะครับ ไม่มียังไม่มี defect เลยนะครับ อ่า ตรงบ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรง ตรงไหล่ คล้ายๆกับ light gunmetal นะ เป็นสีอ่อนกว่าลงมา แล้วก็ สีทองนะครับ เงางามดีทีเดียว เออ สีแดงจะมีอยู่สองเฉดนะที่ผมดู นะครับ ก็ จะมีอ่ะยกตัวอย่างตรงขาก็แล้วกันนี่ชัดดีนะครับ จะมีแดงเข้มแล้วก็แดงแป๊ด <laughs> แดงที่โทนออกสว่างกว่านะครับประมาณนี้ เออผมชอบชุดสีมันค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับดูดุดัน งานสีเนี้ยบครับใช้ได้เลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นงานแบบเขาทำสีมาเรียบร้อยแล้วการเล่นอะไรก็ ก็ สนุกมือ <laughs> นะ เออชอบชอบชอบประทับใจมากๆเดี๋ยวลองเล่น backlight สิมีลูกเล่นไหม ไม่มีนะครับตาไม่มี เฮ้ยตานี้มีตานี้มีเฮ้ย backlight ได้อยู่ เออ ตามีลูกเล่น backlight ตามีลูกเล่น backlight Takeda shingen ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ประทับใจมากๆนะครับโดยเฉพาะเอ่อเรื่องของ น้ำหนัก สีความสวยงามนะครับตัวนี้เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับตอนแรกคาดหวังเพียงแค่ว่าอยาก สุ่มกล่องเฉยๆนะครับตัวนี้ก็เอามาจัดท่านู่นนี่นั่นอะกะเอามายืนท่าเขาเรียกว่าอะไรนะกะเอามายืนข้างๆพวก สายซามูไรที่เป็น gunpla นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าพอได้จับแล้วโอ้ย แย่แล้วนะฮะก็ อาจจะต้องแตกลายเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะจำกัด scope นิดนึงเอาเฉพาะที่เป็นเกี่ยวกับซามูไรก็แล้วกันนะครับกับกับเจ้า ทาเคดะตัวต่อไปผมก็เรียบร้อยแล้วดาเตะนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าดาเตะผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมชอบสีแดงของเจ้าทาเคดะมากๆนะครับตัวนี้ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่า อยากให้ซื้อมาลองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ผม เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเปิดใจกับงานจีนเลยอะว่าเฮ้ย งานจีนเนี่ยมันน่าเล่นมากนะครับข้อดีก็คือ perfect สำหรับผมไม่มีจุดอะไรเลยที่แบบว่าต้องให้ติเลย นะครับ กับค่าตัวพันกลางๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มโคตรๆนะครับตัวนี้ ประมาณราคา เอ็ม จี อ่ะแต่คุณได้งานแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันเทียบเท่ากับ Metal Build หรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นแต่ว่า ตัวนี้ก็ชิ้นส่วนโครงเหล็กนะครับทำสีมาสวยงามมากๆอยากให้ไปลอง ไปลองซื้อมาเพราะตอนเนี้ยถ้าขายก็ขายออกง่ายครับสมมติซื้อมาไม่ถูกใจผมก็ปล่อยต่อง่ายด้วย นะครับ ลองดูครับตัวนี้เปิดใจผมมากๆกับงานจีนนะครับประทับใจมากๆโอเคครับผมก็หากเพื่อนๆชื่นชอบหุ่นจีนของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตัวต่อไปดาเตะแน่นอน นะฮะถ้าเป็นงานจีนของผมนะครับพีเรียบร้อยแล้วไม่รู้ของมาเมื่อไหร่นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ